สวัสดีครับพี่น้องของไปสุภูทุกคนนะครับ FC อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆคนนะครับผม นี่ก็มาต่อนก คือเก่านะครับผมบ่าวตุ่มเนาะนี่นะครับได้แล้วนะครับสองกุกเสียงไงครับผมกับเจ้าสลาตันครับผม ไปติดตามชมคลิปกันเลยครับผม นี่นะครับพี่น้องสองกุกเสียงไงเนาะหนุนพร้อมด้วยตัวนี้นี่ครับ อยู่ต้นนี้แหละบินมาต้นนี้ ละแวกนี้แหละครับ เห็นเพิ่นขันเมื่อวานเนาะ ออกมาหน้าเนาะครับหน้าเจะคว้าของนี่แหละครับ เมื่อท่านได้เกี่ยวเลยเขาทงนี้ก็ได้ นี่ครับบ่าวตุ่มได้สากหมองไว้ตั้งว่านนี่แล้วครับ ลุยเลยครับ นี่เลยเฮ็ดหมองไว้แล้ว โอ้ พี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่นกอยู่เนาะครับมาแล้ว เอา ลุยครับ สองกุ๊กเสียงไงพี่น้องมีหนุนมีหนุนโอ้ของ คุณแล้วครับของไปแล้วสาวมาเลย โอ้กาแฟ โอ้ เรียบร้อยครับ ตามแผนครับ สองกุ๊กเสียงใหญ่ตัวนี้ครับพี่น้อง ใช้เวลาไป 22 นาที นกก็ขันบ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง เหลวหลาย ครับ มาครับ เจ้าสลาตันครับ เรียบร้อยครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวตุ้มนำแหน่เด้อครับผม สลาตัน ครับ เพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบ่าวตุ้มเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับผม บ่าวตุ้มจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม